สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเล่นน้องภูมิน้องปุญค่ะ คลิปนี้พี่แขกก็จะพาเด็กๆ มาทายกันซิว่าในทรายสีแต่ละก้อนจะมีสัตว์อะไรอยู่ข้างในบ้างค่ะ เราจะเริ่มจากทรายกองสีฟ้าก่อนแล้วกันนะคะ
มานั่งรถเดิน เที่ยวไปในสวนสัตว์
Light blue.
สีฟ้า
สัตว์ป่าสารพัด
ทีนี้เรามาทายกันซิว่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างในค่ะ
เราจะจัดขบวนรถมา มามาสิมาดูมาดูสัตว์นานา
ตัวอะไรเอ่ยสีส้มๆลายลาย
แล้วมาทายกันว่ามันคือตัวอะไร
โอ้โห มันคือเสือโคร่งตัวใหญ่
ตัวอะไรตัวใหญ่มันมีลายพาดยาว มีสองเขี้ยวหางยาวดุร้ายและน่ากลัว
เด็กๆคนไหนกลัวเสือกันบ้างคะ
เสียงมันร้องคำรามตัวเหลืองส้มมันแมวตัวใหญ่ ทายสิว่าตัวอะไร ทายสิว่าตัวอะไรเด็กๆรู้ไหมช่วยตอบที เสือ ตัวอะไรพี่กลมีบ้านอยู่บนต้นไม้ใหญ่ บินมาก็บินไป บินมาก็บินไปตาโตใหญ่บินไปบินมา เด็กเอ๋ยเด็กเด็กจ้ารู้ไหมว่าคือตัวอะไร
เหลือทรายอยู่สี่กอง เราจะเอาทรายสีอะไรดีคะ
นกฮูก ตัวนี้งามสง่ามีสี่ขาคล่องแคล่วว่องไว
เอาสีม่วงแล้วกันค่ะ
ในนิทานเป็นสัตว์ดุร้าย
Purple.
ในนิทานเป็นสัตว์ดุร้ายเกเรกว่าใครชอบเป่าบ้านพัง
สีม่วง
เด็กเอ๋ยช่วยตอบทีว่าตัวนี้คือตัวอะไร
เรามาลุ้นกันสิว่าจะมีสัตว์อะไรอยู่ในกองทรายค่ะ ตัวอะไรนะ สีเทาๆดำๆ
หมาป่า
ชักสงสัยแล้วสิ
ตัวอะไรหูยาวมีฟันขาวๆยืนข้างหน้า
โอ้โห มันคือเจ้าช้างตัวใหญ่
มันชอบกระโดดสองขา มันชอบกระโดดสองขา ชอบหนักหนาชอบกินแครอท
เด็กๆคนไหนเคยขี่ช้างกันบ้างคะ
เด็กเอ๋ยจะตอบได้ไหม เด็กเอ๋ยจะตอบได้ไหม ตัวอะไรช่วยตอบที กระต่าย ตัวอะไรนั้นนะมีสี่ขาอ้าปากกว้างจัง แช่น้ำอ้าปากทุกครั้ง แช่น้ำอ้าปากทุกครั้ง จอมพลังนี่คืออะไร เด็กๆช่วยตอบได้ไหม ตัวอะไรช่วยตอบที ฮิปโป
เหลือทรายอยู่สามกองแล้ว เราจะเอาทรายสีอะไรกันดีคะ
ตัวอะไรตัวยาวตัวยาวๆเลื้อยมาแต่ไกล
เอาสีส้มแล้วกันค่ะ
บางตัวเลื้อยบนต้นไม้
Orange.
ตัวมีลายดุร้ายไม่เบา
สีส้ม
เป็นสัตว์ไม่มีเท้ารู้หรือเปล่าว่าตัวอะไร
เรามาลุ้นกันสิว่าจะมีตัวอะไรอยู่ในกองทรายค่ะ
เด็กๆรู้จักใช่ไหมตัวอะไรช่วยตอบที
ตัวอะไรนะ สีน้ำตาล
งู
มันคือจิงโจ้นั่นเองค่ะ
ตัวอะไรตัวใหญ่มีสีขาวและสีดำ กินไผ่อร่อยล้ำ กินผลไม้และพืชผัก หน้าตาเหมือนกับหมี ดูดีดูน่ารัก เด็ก ก็คงรู้จักทายสิว่าตัวอะไร เด็กๆรู้จักใช่ไหมตัวอะไรช่วยตอบที มีแพนด้า
เด็กๆคนไหนเคยเห็นจิงโจ้กันบ้างคะ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นต้องไปเที่ยวสวนสัตว์นะคะ เหลือกองทรายอยู่สองกองแล้วสิ เราจะเอาทรายสีอะไรกันดีคะเด็กๆ เอาทรายสีน้ำตาลแล้วกันค่ะ
ชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับ
Brown.
สีน้ำตาล
ว้า ว
เรามารอดูกันซิว่าจะมีตัวอะไรอยู่ในกองทรายค่ะ
รถไฟ เธอจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฟังเสียงฉึกฉักของเธอนั้น
ตัวอะไรนะ สีขาวๆ
มันช่างน่าฟังจริง
ชักอยากจะเห็นแล้วสิ โอ้โห
ฉันอยากไป
มันคือม้าลายนั่นเองค่ะ
อยากไปนั่งรถไฟจริงๆ อยากไปเที่ยวไปดูหลายสิ่ง ที่รถไฟจะพาไป ปูนปูนบูดคานรถ ใครอยากขี่รถไฟ กินลมเพลินรถไฟพาไป ท่องเที่ยวรถไฟ ปูนปูนปูน
เด็กๆคนไหนเคยเห็นม้าลายกันบ้างคะ
รถไฟ เธอจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฟังเสียงฉึกฉักของเธอนั้น มันช่างน่าฟังจริง ฉันอยากไป
เหลือทรายกองสุดท้ายแล้วสิ
อยากไปนั่งรถไฟจริงๆ อยากไปเที่ยวไปดูหลายสิ่ง
Pink.
สีชมพ
ที่รถไฟจะพา
ู
เรามาดูกันซิว่าจะมีอะไรอยู่ในกองทรายค่ะ
ไป ปูนปูนบูดคาน
เอ๊ะ ตัวอะไรนะสีน้ำตาล
ใครอยากขี่รถไฟ
เด็กๆว่าข้างในเป็นตัวอะไรคะ
กินลมเพลินรถไฟพาไป ท่องเที่ยวรถไฟ
โอ้โห มันคือเจ้าสุนัขนั่นเองค่ะ
ปูนปูนปูน ชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับชูบิดูบิดูวับว้าว รถไฟ เธอจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ฟังเสียงชึกชักของเธอนั้น มันช่างน่าฟังจริง
เป็นยังไงบ้างคะมีเด็กๆคนไหนทายถูกกันบ้างเอ่ยว่ามีสัตว์อะไรอยู่ในกองทรายบ้าง
ฉันอยากไป
ในคลิปนี้พี่แขกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อยากไปนั่งรถไฟจริงๆ
แล้วเรามาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
อยากไปเที่ยวไปดูหลายสิ่ง
สวัสดีค่ะ
ที่รถไฟจะพาไป ปูนปูนบูดคานรถ ใครอยาก